นิทานเรื่องเส้นทางสู่ความสำเร็จ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กหนุ่มชื่อ ต้น เขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่อบอุ่น แต่ไม่ได้ร่ำรวย ต้นมีความฝันใหญ่โต เขาต้องการเป็นนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ความฝันนั้นดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อม ต้นเป็นเด็กที่มีความตั้งใจ และไม่ย่อท้อง่าย เขามักจะใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือ และฝึกฝนทักษะต่างๆ ที่เขาสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมสิ่งของรอบตัว หรือการคิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมา ครอบครัวของต้นสนับสนุนเขาในทุกย่างก้าว แม้จะไม่ได้มีทรัพยากรมากมาย แต่ต้นรู้ว่า ความรักและกำลังใจจากครอบครัวเป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญที่สุด วันหนึ่ง ต้นได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการประกวด ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ที่เมืองใหญ่ใกล้เคียง ผู้ชนะจะได้รับโอกาสไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ และนี่เป็นโอกาสที่ต้นรอคอยมาตลอด ในหมู่บ้านของต้นนั้น ไม่มีใครเชื่อว่าการประดิษฐ์ เครื่องกรองน้ำพลังงานแสงจันทร์ของเขาจะประสบความสำเร็จ แม้แต่เพื่อนบ้านของต้น ยังมองว่าเขาเป็นคนฝันเฟื่อง แต่ต้นไม่เคยย่อท้อ เขามองเห็นปัญหาในชุมชนของเขา และมุ่งมั่นที่จะแก้ไขด้วยสิ่งประดิษฐ์ของเขา ต้นนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หลังบ้าน มองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว เขาคิดถึงความฝันของตัวเอง การเป็นนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะไม่ง่าย แต่เขาก็พร้อมที่จะพยายาม พรุ่งนี้เราจะไปที่เมืองใหญ่เพื่อสมัครเข้าประกวด ต้นพูดกับตัวเอง เขามีความฝันที่จะสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ การเตรียมตัวของต้นไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องใช้เวลาหลายเดือนในการรวบรวมวัสดุและเครื่องมือที่จำเป็น บางครั้งเขาต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง เพื่อหาวัสดุที่ต้องการ การสร้างเครื่องกรองน้ำพลังงานแสงจันทร์ เมื่อถึงวันเดินทาง ต้นและครอบครัวเดินทางไปที่เมืองใหญ่ แม้การเดินทางจะลำบาก แต่ต้นไม่ย่อท้อ เมื่อถึงที่หมาย เขาพบว่ามีผู้คนมากมายที่เข้าร่วมการแข่งขัน และแต่ละคนก็ดูมีความสามารถ ต้นรู้สึกกดดัน แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ ในวันประกวด ต้นนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ของเขา มันเป็นเครื่องกรองน้ำที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดในหมู่บ้านของเขา ผู้ตัดสินดูประทับใจ แต่ก็มีคำวิจารณ์ที่ต้นต้องนำไปปรับปรุง ในระหว่างการประกวด ต้นได้พบกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ที่มีความสามารถและทักษะที่หลากหลาย การได้เห็นผลงานของผู้อื่น ทำให้ต้นได้เรียนรู้ว่าโลกนี้ยังมีอีกหลายสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้และพัฒนาการแข่งขัน ไม่ใช่แค่การแสดงสิ่งประดิษฐ์ของตัวเอง แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง หลังจากการแข่งขัน ต้นไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศ แต่เขาได้รับคำแนะนำและคำปรึกษาจากผู้ตัดสินที่มีประสบการณ์ ต้นเรียนรู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เขากลับมาที่หมู่บ้านด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และพร้อมที่จะพัฒนาเครื่องกรองน้ำของเขาต่อไป เขาเริ่มต้นศึกษาเพิ่มเติม เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ และพยายามหาวิธีปรับปรุงสิ่งประดิษฐ์ของเขา การพัฒนาของต้นไม่ได้จำกัดแค่เครื่องกรองน้ำเท่านั้น เขายังเริ่มสนใจในเทคโนโลยีอื่นๆ ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การพัฒนาระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับใช้ในครัวเรือน การสร้างระบบการจัดการน้ำเสีย และการพัฒนาวัสดุที่ยั่งยืน เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้าน ต้นยังคงไม่หยุดพยายาม เขาทดลองและปรับปรุงเครื่องกรองน้ำของเขาอยู่หลายเดือน แต่เขารู้สึกว่าต้องการความรู้และทักษะเพิ่มเติม วันหนึ่ง ครูเก่าแก่ของหมู่บ้านชื่อ อาจารย์ปราดได้ยินถึงความพยายามของต้น และเชิญเขามาที่บ้าน ต้น ฉันได้ยินเรื่องราวของเจ้า และข้ารู้สึกประทับใจ ข้ามีความรู้บางอย่างที่อาจจะช่วยเจ้าได้ อาจารย์ปราดพูด อาจารย์ปราดเป็นผู้รู้ที่มีความเชี่ยวชาญในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ การประดิษฐ์ หรือแม้กระทั่งปรัชญาชีวิต ต้นจึงตัดสินใจที่จะเรียนรู้จากอาจารย์ปราด ต้นเริ่มเรียนรู้ทักษะต่างๆ จากอาจารย์ปราด ไม่ว่าจะเป็นหลักการทางฟิสิกส์ เคมี และวิธีการคิดเชิงนวัตกรรม ต้นได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวด และทดลองกับเครื่องกรองน้ำของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันหนึ่ง ต้นถามอาจารย์ปราดว่า ทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะช่วยผม อาจารย์ปราดตอบว่า ความพยายามและความตั้งใจของเจ้าคือสิ่งที่มีค่า ข้าเห็นว่าเจ้ามีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้ ข้าแค่อยากเห็นเจ้าเติบโตและประสบความสำเร็จ ต้นไม่เพียงแต่เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เขายังเรียนรู้เรื่องความอดทน ความมุ่งมั่น และการทำงานเป็นทีมกับครอบครัวและชุมชนที่สนับสนุนเขา ในระหว่างการเรียนรู้ ต้นต้องเผชิญกับความท้าทายหลายประการ เช่น การขาดแคลนวัสดุ การต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อหาทุน และบางครั้งความล้มเหลวที่เกิดจากการทดลองที่ไม่สำเร็จ แต่ทุกครั้งที่ล้มเหลว ต้นจะลุกขึ้นมาใหม่เสมอ ด้วยคำแนะนำและกำลังใจจากอาจารย์ปราชญ์ หนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือต้นต้องเผชิญกับการแข่งขัน จากนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ ที่มีทรัพยากรและเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า ต้นต้องหาวิธีคิดสร้างสรรค์ และนำสิ่งที่เขาเรียนรู้มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้สามารถแข่งขันได้ การเผชิญกับความท้าทายทำให้ต้นได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม เขาเริ่มรวบรวมกลุ่มคนที่มีความสนใจในเทคโนโลยีและการประดิษฐ์ในชุมชน มาทำงานร่วมกันในการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถแก้ไขปัญหาที่พวกเขาพบในชีวิตประจำวัน ต้นนำทักษะและความรู้ใหม่ๆ มาทดลองใช้กับเครื่องกรองน้ำของเขา เขาพัฒนาระบบการกรองที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และสามารถผลิตน้ำสะอาดได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลง เขารู้สึกภูมิใจกับความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ แต่ในเวลาเดียวกัน ต้นก็ต้องเผชิญกับความล้มเหลวหลายครั้ง บางครั้งเครื่องกรองน้ำก็ไม่ทำงานตามที่คาดหวัง บางครั้งการทดลองก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ต้องการ แต่ทุกครั้งที่ล้มเหลว ต้นจะนำสิ่งที่เรียนรู้จากความผิดพลาดมาปรับปรุง และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น การทดลองใหม่ๆของต้นไม่ใช่เพียงแค่การพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ที่เขาคิดค้นขึ้นมา แต่ยังรวมถึงการทดลองในการใช้ชีวิต และการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในหมู่บ้านอย่างมีประสิทธิภาพ ต้นพยายามมองหาวิธีการใหม่ๆ ที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ในช่วงเวลาหนึ่ง ต้นพยายามที่จะสร้างเครื่องกรองน้ำที่สามารถใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ แม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เช่น ในพื้นที่แห้งแล้ง หรือพื้นที่ที่มีน้ำปนเปื้อนสารเคมี การทดลองเหล่านี้มักจะล้มเหลว แต่ต้นไม่ยอมแพ้ ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด อาจารย์ปราชญ์เคยบอกต้น เจ้าไม่ควรกลัวความล้มเหลว แต่จงเรียนรู้จากมัน ต้นเริ่มเข้าใจว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น เขาเรียนรู้ที่จะยอมรับ และเผชิญหน้ากับความล้มเหลว ด้วยใจที่เปิดกว้าง และพร้อมที่จะปรับปรุง ความล้มเหลวทำให้ต้นมีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และการทำงานของเขามากขึ้น เขาได้เรียนรู้ว่าการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถเฉพาะตัวเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับการวางแผน การจัดการ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ ต้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกท้อแท้ได้ แม้จะมีความตั้งใจที่แข็งแกร่ง แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกเหนื่อยล้าและสงสัยในความสามารถของตัวเอง วันหนึ่งต้นกลับมาบ้านด้วยความรู้สึกท้อแท้ แต่เมื่อเห็นรอยยิ้ม และกำลังใจจากครอบครัว เขารู้ว่าเขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ เขาตัดสินใจหาวิธีใหม่ๆ ที่จะพัฒนาเครื่องกรองน้ำของเขา ต้นเริ่มศึกษาวิธีการกรองน้ำที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น การใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และการออกแบบ ระบบกรองน้ำที่ง่ายต่อการบำรุงรักษา นอกจากนี้ต้นยังได้เข้าร่วมกลุ่มนักประดิษฐ์ที่มีความสนใจในเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ การแลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์กับนักประดิษฐ์คนอื่นๆ ทำให้ต้นได้รับแรงบันดาลใจ และความรู้ใหม่ๆ ที่สามารถนำมาปรับใช้ในการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ของเขา เมื่อการทดลองและความล้มเหลวที่ผ่านมา ทำให้ต้นได้เรียนรู้มากมาย เขาเริ่มค้นพบว่าความสามารถที่แท้จริงของเขาคือความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่ไม่เหมือนใคร ต้นเริ่มมองเห็นว่าการประดิษฐ์ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างสิ่งของใหม่ๆ แต่เป็นการนำความคิดและทรัพยากรที่มีมาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน หนึ่งในคืนที่เงียบสงบ ต้นนั่งคิดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หลังบ้าน เขาสังเกตเห็นแสงจันทร์ที่สะท้อนลงบนพื้นน้ำ และเกิดไอเดียที่จะใช้พลังงานแสงจันทร์ในการกรองน้ำ เขาเริ่มศึกษาค้นคว้าและทดลองจนสามารถพัฒนาเครื่องกรองน้ำที่ใช้พลังงานแสงจันทร์ได้สำเร็จ การค้นพบนี้ทำให้ต้นรู้สึกภูมิใจและมีกำลังใจในการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์อื่นๆ เขาเริ่มมองเห็นว่า ความคิดสร้างสรรค์ของเขาสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในหลายๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาพลังงานทางเลือก การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ หรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ต่อชุมชน เครื่องกรองน้ำพลังงานแสงจันทร์ของต้นไม่เพียงแต่ทำงานได้ดีในหมู่บ้านของเขา แต่ยังได้รับความสนใจจากชุมชนใกล้เคียง ต้นได้รับเชิญไปนำเสนอผลงานที่งานนิทรรศการวิทยาศาสตร์ในเมืองใหญ่ ผู้คนมากมาย แสดงความสนใจในผลงานของเขา และต้นได้รับคำชื่นชมอย่างมาก ด้วยการสนับสนุนจากอาจารย์ปราชญ์และครอบครัว ต้นเริ่มคิดค้นวิธีการใหม่ๆ ที่จะช่วยปรับปรุงชีวิตของผู้คนในชุมชน เขาได้สร้างระบบการจัดการน้ำที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ และยังพัฒนาสิ่งประดิษฐ์อื่นๆ ที่ช่วยประหยัดพลังงาน และรักษาสิ่งแวดล้อม การใช้จุดแข็งของตัวเองในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทำให้ต้นได้รับการยอมรับและความเคารพจากคนในชุมชน ต้นรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชน และช่วยแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน ความสำเร็จเหล่านี้ทำให้ต้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เขารู้สึกภูมิใจที่ได้ใช้ความสามารถของเขาในการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ต้นก็ไม่ลืมที่จะให้เครดิตแก่คนที่สนับสนุนเขา ทั้งครอบครัว อาจารย์ปราชญ์และชุมชนที่ให้กำลังใจและความช่วยเหลือ วันหนึ่งต้นพูดกับอาจารย์ปราชญ์ว่า ขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยสอน และให้คำแนะนำ ถ้าไม่มีอาจารย์ ผมคงไม่มาถึงจุดนี้ได้ อาจารย์ปราชญ์ยิ้ม และตอบว่าเจ้าเป็นผู้ที่มีความสามารถ และมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ข้าทำเป็นเพียงการชี้ทาง เจ้าคือผู้ที่เดินทาง และสร้างความสำเร็จด้วยตัวเอง การพัฒนาความมั่นใจในตัวเองทำให้ต้นสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายและอุปสรรคได้อย่างไม่หวาดกลัว เขามีความเชื่อมั่นในความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง และพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในอนาคต เมื่อเวลาผ่านไป ต้นได้พัฒนาเครื่องกรองน้ำและสิ่งประดิษฐ์อื่นๆ ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และได้รับการยอมรับในระดับประเทศ ต้นได้รับเชิญไปพูดในงานสัมมนาและนิทรรศการต่างๆ และได้รับรางวัลมากมาย ต้นไม่เคยลืมความฝันของเขาที่จะเป็นนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก และในที่สุด เขาก็ได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ตามที่เขาฝันไว้ ต้นได้เรียนรู้และพัฒนาความรู้ของเขาเพิ่มเติม เขากลับมาพร้อมกับความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาชุมชนของเขา การบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ทำให้ต้นรู้สึกภูมิใจ และมีกำลังใจในการทำงาน เขาได้รับการยอมรับจากผู้คนในวงการวิทยาศาสตร์ และการประดิษฐ์ และมีโอกาสได้พบปะและแลกเปลี่ยนความรู้กับนักประดิษฐ์ และนักวิจัยที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลก เมื่อกลับมาถึงบ้าน ต้นได้ตั้งองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร เพื่อช่วยเหลือชุมชน และพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เขาได้สอนเด็กๆในหมู่บ้าน เกี่ยวกับการประดิษฐ์ และการใช้เทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหา ต้นเชื่อว่าความรู้และทักษะที่เขามีนั้น สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้ ต้นยังได้ร่วมมือกับองค์กรอื่นๆ ในการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ห่างไกล ช่วยนำเทคโนโลยีที่ประหยัดพลังงาน และรักษาสิ่งแวดล้อมไปใช้ในพื้นที่เหล่านั้น เพื่อให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การให้กลับสู่สังคมทำให้ต้นรู้สึกมีความสุขและความภาคภูมิใจ เขาเห็นว่าการที่เขาสามารถช่วยเหลือ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในชุมชนนั้น เป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าความสำเร็จทางวัตถุใดๆ ต้นพูดในงานสัมมนาครั้งหนึ่งว่า การเดินทางสู่ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่าย มันเต็มไปด้วยอุปสรรคและความล้มเหลว แต่สิ่งสำคัญคือการไม่ย่อท้อและเรียนรู้จากความผิดพลาด ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การไปถึงจุดหมายเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่การเดินทางและการเรียนรู้ในทุกก้าวที่เราเดินไป เรื่องราวของต้นไม่เพียงแต่เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้คนในชุมชนของเขา แต่ยังเป็นบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับความมุ่งมั่น ความพยายาม และการไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลจากความพยายามและการทำงานหนัก ในที่สุดต้นได้ใช้ความสำเร็จของเขาในการให้กลับสู่สังคม ช่วยเหลือผู้อื่น และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในชุมชน เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการมีเป้าหมาย และการทำงานอย่างหนักเพื่อบรรลุเป้าหมาย ไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคใดๆก็ตาม เรื่องราวของต้นสะท้อนให้เห็นถึงเส้นทางสู่ความสำเร็จที่เต็มไปด้วยความพยายาม และการเรียนรู้จากความผิดพลาด ความมุ่งมั่น และการไม่ย่อท้อเป็นสิ่งที่ทำให้ต้นสามารถบรรลุเป้าหมาย และกลายเป็นนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับความสำเร็จของต้นไม่ได้มาจากความสามารถเฉพาะตัวเท่านั้น แต่ยังมาจากการสนับสนุน และกำลังใจจากครอบครัว อาจารย์ปราชญ์และชุมชน